เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้า นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังแบงคอกธนบุรีฮอลล์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเขตทวีวัฒนา ทรงเปิดการประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมร่วมกับหน่วยงานสถานศึกษาในโครงการตามพระราชดำริ จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อ เจ็ดสิบ พรรษามหามงคล เด็กและเยาวชนร่วมสืบสานการเกษตรรักสิ่งแวดล้อม มีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นเจ้าภาพหลัก เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีโครงการสำคัญต่างๆ เช่น โครงการป่ารักน้ำ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ และโครงการฟาร์มตัวอย่าง เกิดแหล่งผลิตอาหารกระจายอยู่ทั่วประเทศชาติ ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงสานต่อและพัฒนาให้ยั่งยืน เกิดเป็นโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ที่ดำเนินงานมานาน สี่สิบห้า ปี โอกาสนี้พระราชทานเกียรติบัตรแด่พระภิกษุ และครูผู้ชนะเลิศการประกวด แข่งขันแนวปฏิบัติที่ดีรวม สี่สิบสอง รูปคน จากนั้นได้มีพระราชดำรัสเปิดการประชุม
กิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียน มีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนได้บริโภคอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ให้มีสุขภาพดี ไม่เป็นโรคขาดสารอาหาร จึงเป็นอุปสรรคต่อการศึกษาเล่าเรียน นอกจากนี้นักเรียนยังได้เรียนรู้วิชาการเกษตร จากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ทำให้มีความรู้ทั้งในด้านวิชาการหลายด้าน และได้ฝึกฝนตนเองด้านการทำงานร่วมกัน การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานเป็นต้น กิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันยังช่วยเพิ่มพูนความรู้เรื่องธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่จะช่วยเสริมสร้างความคิดด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมตั้งแต่เยาว์วัย การมีส่วนร่วมในกิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ช่วยให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านการคิดอย่างมีเหตุผล การรู้จักสังเกต ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ หรือการแก้ไขปัญหาที่จะเป็นประโยชน์ในการศึกษาเล่าเรียน และการดำรงชีวิตเมื่อเติบโตขึ้น
ต่อจากนั้นทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียน โรงเรียนบ้านในวง สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง ชุดนารีรัตนาปวงประชาร่มเย็น และการนำเสนอผลงานแนวปฏิบัติที่ดีรายด้าน หก ด้าน ของสถานศึกษาที่ชนะการประกวดได้แก่ ด้านที่ หนึ่ง โภชนาการและสุขภาพอนามัย เรื่องเกษตรยั่งยืนสู่โภชนาการที่ดี จากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนคอกนิดไทย จังหวัดสกลนครด้านที่สอง การส่งเสริมคุณภาพการศึกษาเรื่อง ผักจากแปลง แปลงเป็นคำ ร้อยกรองลำนำ ทำเกษตรอินทรีย์ จากโรงเรียนวัดบึงทองหลาง พิทักษ์วิทยาคารกรุงเทพมหานคร ด้านที่สาม การส่งเสริมอาชีพเรื่อง Green Farm Product Eco Career ผลิตภัณฑ์เกษตรสีเขียวสร้างอาชีพรักโลก จากโรงเรียนบ้านใหม่วิทยาจังหวัดลำปาง และเรื่องการแปรรูปใบพลู เพื่อเพิ่มมูลค่าสู่ชุมชน จากศูนย์การเรียนรู้ชุมชนไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านโอโลคีบน จังหวัดเชียงใหม่ ด้านที่สี่ การอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นเรื่อง สืบสานตารีกีปัตผ่านพัดไม้ไผ่ จากโรงเรียนอิบตีดาวิทยา จังหวัดนราธิวาสและเรื่องสวนผักของหนู แหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา อนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยโซ่ จากโรงเรียนบ้านห้วยกอกหนองเค็ม จังหวัดสกลนคร ด้านที่ห้า คุณธรรมและจริยธรรม เรื่องเมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธา เมตตาธรรมชาติ จากโรงเรียนบ้านผาเยอ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ด้านที่หก การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องเกษตรรักสิ่งแวดล้อม จากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยน้ำขุ่น จังหวัดตากทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน นอกจากมีกิจกรรมการนำเสนอผลงานของนักเรียนแล้ว ยังมีปาฐกถาพิเศษ และการเสวนาแนวปฏิบัติที่ดีรายด้านของสถานศึกษา หัวข้อ การเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การประกวดแข่งขันทักษะวิชาการของนักเรียน เจ็ด กิจกรรม โดยการประชุมวิชาการครั้งนี้ สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมุ่งมั่นพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารมาอย่างต่อเนื่องทำให้มีความก้าวหน้า เกิดผลสำเร็จ ผู้ร่วมปฏิบัติงานสามารถแลกเปลี่ยนความรู้ และแนวปฏิบัติที่ดีระหว่างกัน ช่วยต่อยอดพัฒนาให้เกิดผลสำเร็จอย่างยั่งยืน ทั้งต่อสถานศึกษาและคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนทั่วประเทศ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน เขตปทุมวัน โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์ และต่อจากนั้นได้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งปีนี้สภาสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทย รวมทั้งมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายได้ศึกษาเล่าเรียน ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ จนสมบูรณ์ครบถ้วนตามหลักสูตร และได้รับปริญญาเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะทั่วกันแล้ว เชื่อว่าแต่ละคนคงพร้อมที่จะนำความรู้ที่มีอยู่มาต่อยอด และพัฒนาให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและสังคม รวมทั้งนำไปใช้ในการประกอบวิชาชีพอย่างถูกต้อง ให้งานที่ทำสำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพ และก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน การจะทำให้ได้ดังกล่าวนั้น มีแนวปฏิบัติอยู่สองประการ ดังที่ข้าพเจ้าเคยกล่าวไว้แล้วครั้งหนึ่งว่า ประการแรกต้องอย่างรู้ในความรู้ที่ถูกต้องและรู้กว้าง ที่ถูกต้องนั้นก็ต้องเพื่อไม่ให้พัฒนาผิดพลาด ที่ต้องรู้กว้างนั้น ก็เพราะการพัฒนามีหลายด้าน จึงได้มีวิชาการหลากหลายด้าน เพื่อใช้ร่วมกันพัฒนา ประการที่สองต้องยืนอยู่บนความถูกควรตามเหตุผล เหมาะแก่สถานการณ์ เพราะการพัฒนาย่อมต้องเปลี่ยนแปลงไปตามความจำเป็นและสภาวะการ วิชาการต่างๆ ปรับปรุงเพิ่มพูนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ความยั่งยืนจึงไม่ได้เกิดเพราะการหยุดยืน มุ่งแต่จะอนุรักษ์จนเปลี่ยนแปลงไม่ได้ การนำวิชาที่ไตร่ตรองอย่างรอบคอบ โดยประการทั้งสองนี้ไปพัฒนา จะเรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง จึงขอให้บัณฑิตนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณา ให้เข้าใจและตั้งใจพยายามความรู้ที่ได้ศึกษามา ไปพัฒนาตนเองในทางที่ถูกที่ควร ตลอดจนนำไปใช้ประสานส่งเสริมกับความรู้ในสาขาต่างๆ เพื่อพัฒนาบ้านเมืองทุกๆด้าน ให้เจริญก้าวหน้ายั่งยืนสืบไป หลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแล้ว ได้ทอดพระเนตรรางวัลและนิทรรศการเทคโนโลยีเพื่อสังคม สถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน เพื่อพัฒนาชุมชนในพื้นที่ห่างไกลอาทิ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันหุ่นยนต์สสทชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ สามสิบสอง